ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำหลักธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนา นำมาเผยแผ่ให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับฟัง คำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนาที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่า เถรกรณธรรม 4 ประการ ผู้ที่เป็นพระเถระ ที่จะต้องมี คุณธรรม 4 ประการในประการแรกก็คือ เป็นผู้ มีศีล สำรวมใน พระปฏิโมกข์ ถึงพร้อมด้วย มารยาท ถึงพร้อมด้วยการโคจร จะไปจะมาก็มีความสงบเยือกเย็น เห็นภัยเป็นโทษ แม้ว่า จะเล็กน้อยก็ตามก็คือจะต้องสมาทานอยู่ใน สิกขาบททั้งหลาย ประพฤติอยู่ใน ศีลอยู่ในวินัยอย่างเคร่งครัดนั่นเอง ในประการที่สองเป็น พหูสูตร ทรงจำ ธรรมที่ ฟังได้ สะสมธรรมที่ ได้ฟังเอาไว้แล้ว ธรรมเหล่าใดที่ไพเราะในเบื้องต้น ไพเราะในท่ามกลาง ไพเราะในที่สุด แสดง พรหมจรรย์พร้อมทั้งอรรถคือเนื้อความพร้อมทั้งพยัญชนะ คือ เนื้อหาสาระในคำสอน บริบูรณ์บริสุทธิ์ อย่าง หมดสิ้น ธรรมที่ เหนือขึ้นไปหรือว่าเห็นปานนั้น ที่ได้ ฟังเอาไว้มากสดับเอาไว้มากท่านจำเอาไว้มากและว่าจน คล่องปาก มองด้วยใจด้วย เนื้อหาสาระของธรรมเหล่านั้นได้อย่าง ทะลุปูโป่ง ข้อธรรมในข้อที่3ก็คือเป็นผู้ที่ ได้ความต้องการ ได้ไม่ยาก คือได้ ใน ฌานสี่ เป็นธรรมที่ อยู่ในจิตใจที่เป็นไปในธรรมเบื้องสูง ที่ อยู่สบายของใจ แล้วก็ อยู่ในอัตภาพใน ปัจจุบัน ในข้อที่4ก็คือ เป็นผู้ที่ หมดสิ้นอาสวะหมดสิ้นกิเลส กระทำให้แจ้ง เจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติ ที่ หาอาสวะ ไม่ได้ ด้วยปัญญา อันยิ่ง ที่ตนเองได้ ประพฤติปฏิบัติจนสู่ความสำเร็จได้ใน ปัจจุบัน เถรกรณธรรมก็แปลว่า ธรรมที่ ทำให้เป็นพระเถระ ก็คือใครก็ตามที่ประกอบด้วย คุณธรรมทั้ง4ประการนั้นจะได้ชื่อว่าเป็นพระเถระ นี่เป็นหลักธรรมที่ ทำให้ ผู้ที่เป็นพระเถระหรือว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ที่พรั่งพร้อมไปด้วยคุณธรรมทั้งหลายใน พระศาสนา อาตมาภาพก็นำมาเจริญพรให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟังเพื่อเป็นเครื่องประเทืองปัญญาเจริญพร